สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Bpew Game eFootball อีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยว่าทำไมกองกลางถึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมไปดูกันเลยปะกองกลางหรือมิดฟิลด์ คือหัวใจหลักของฟุตบอลเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าตำแหน่งอื่นจะไม่สำคัญนะมันสำคัญแต่ตรงกลางคือ มันครอบคลุมทุกอย่างทั้งเกมรับและเกมรุก เช่นเกมรับมันสามารถช่วยการตัดบอลตรงกลางได้ดักบอลตรงกลางได้ยืนระยะทำให้ฝั่งตรงข้ามส่งยาก ช่วยไม่ให้แบบว่าบอลมันถึงกองหลังเราง่าย นี่คือ ความสามารถของกองกลางส่วนเกมรุก อันนี้บอกเลยว่าพรสวรรค์เยอะหน่อยเพราะว่าทุกคนเล่นเกมรุกกันเป็นมันสามารถเลี้ยงทำเกมส่งจ่ายยิง ได้หมดเลย ใช้กองกลางเป็นหลัก เพราะว่าถ้ามีครบแบบว่าครบแบบ step นี้นะบอกเลยว่าสบายๆเกมรุกนี่โคตร perfect เลี้ยงทำเกมส่งจ่ายยิงอะไรประมาณนี้ต่อให้เรามีกองหน้าคนเดียวแต่อย่างน้อยอย่าลืมว่ากองกลางเราก็สามารถยิงได้ ถูกต้องใช่ไหมอ่า อย่าไปกลัวที่จะมีกองหน้าคนเดียว เล่น ใช้กับกองกลาง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนตำแหน่งที่แนะนำก็จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ คือกองกลางตัวรุกก็จะเป็นสไตล์ Creative Playmaker กับ Hole Player สองสไตล์นี้จะคล้ายๆกันแต่ Creative จะเป็นการสร้างสรรค์การจ่ายบอลยิงไกลอะไรประมาณนี้ส่วน Hole Player จะเป็นวิ่งสอดเหมือนช่วยกองหน้า อีก เหมือนเป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งอันนี้อ่ะเรียกง่ายๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ส่วน ซี เอ็ม เอฟ กองกลางตรงกลางเนี่ยนะ ก็จะแนะนำเป็น Box to Box Orchestrator Creative Playmaker ได้หมดเลย Creative Playmaker เหมือนกันจ่ายบอลเชื่อมบอลได้ Orchestrator ก็เหมือนกันเชื่อมบอลดีกว่า Creative จ่ายบอลดีกว่าถ้าจะไม่ผิดโอเคส่วน Box to Box ตัวนี้เหมือนกันเชื่อมบอลได้แต่มันจะวิ่งขึ้นสุดลงสุดเพราะเป็น Box to Box ถึงประตูถึงประตูเลยอะไรประมาณนี้โอเค ส่วนกองกลางตัวรับ แนะนำเป็น Anchorman Destroyer แล้วก็ Box to Box ที่บอกว่าแนะนำเป็น Box to Box เพราะว่า มันช่วยในเกมรับได้แต่ ควรตั้งเป็น Defensive ให้กับ Box to Box ถ้าเป็น Play Style ของ Anchorman กับ Destroyer เนี่ยไม่ต้องตั้งเดี๋ยวมันอยู่ของมันเองตั้งรับของมันเองโอเคที่ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยแนะนำว่าให้ลองไปเล่นเองดีกว่าใช้กองกลางเป็นหลัก เดี๋ยวมันจะได้เข้าใจ นักเตะของเราเข้าใจ Play Style รู้จัก ความเป็นจริงในเกมซะมากกว่าที่ผมพูดไปแค่แนะนำเฉยๆแต่มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมเฮ้ยอย่าลืมกดด้วยนะเฮ้ยโหทำขนาดนี้แล้วอยากได้กำลังใจมาเข้าใจปะเออเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมา แบ่งปันความรู้กันได้อีกโอเคเดี๋ยวมาบอกครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย